นะครับคอมพิวเตอร์มันไม่มีคิดในใจนะครับเพราะนั้นพวกคุณต้อง คิดเรื่องนี้ให้ดีนะจำไว้ให้ดีนะคอมพิวเตอร์นึกไว้ในใจไม่ได้มันไม่เหมือนคนเราครับเนาะเพราะนั้นการที่มันจะรู้นะครับว่าเออนี่ครั้งที่หนึ่งแล้วนี่ครั้งที่สองแล้วมันต้องมีอะไรครับ ก็มีตัวแปรใช่ไหมต้องมีตัวแปรขึ้นมานะครับเพื่อมารับค่าถูกไหม นะครับ เนาะเพราะฉะนั้นตัวแปรนะครับที่จะมารับค่าเนี่ยก็ต้องเป็นเลขจำนวนเต็มใช่ไหมเพราะมันจะครึ่งรอบมันก็ทำไม่ได้ถูกไหมมันก็จะต้องเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับเลขจำนวนเต็มมันจะต้องเริ่มต้นที่เท่าไหร่ล่ะก็ต้องเริ่มต้นที่ศูนย์ถูกไหม นะครับถ้าคุณไม่กำหนดค่าเริ่มต้นมันมันก็ไม่รู้ว่าเออตัวมันเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับเพราะมันเป็นตัวแปรที่ใช้ในการนับมันไม่ใช่ตัวแปรที่รับค่าจากผู้ใช้งาน นะครับพูดพูดแบบนี้เข้าใจอยู่ใช่ไหมครับ ตัวแปรถ้าคุณจะ เป็นตัวแปรที่รับค่าจากผู้ใช้งานไม่ต้องเซตค่าเริ่มต้นครับเพราะเพราะเมื่อ คุณเซตค่าเริ่มต้นไว้เท่าไหร่เดี๋ยวมันรับค่าจากผู้ใช้งานมันก็เป็นค่าที่ผู้ใช้งานกรอกเข้ามาไม่ต้องเซตค่าเริ่มต้น แต่ตัวแปรที่จะ ไปประมวลผลในโปรแกรมเนี่ยคุณต้องเซตค่าเริ่มต้นให้มันเพราะมันไม่รู้ว่าตัวมันเริ่มต้นที่เท่าไหร่ นะครับ เพราะนั้นตัวแปรที่จะมานับว่ารอบที่หนึ่งแล้วรอบที่สองแล้วรอบที่สาม เพิ่มขึ้นหนึ่งรอบที่สามก็เพิ่มขึ้นหนึ่งจนกว่ามันจะ จบก็แสดงตัวมันนี้ออกมา พอจะเข้าใจไหมผมพูดอย่างนี้พอจะเข้าใจไหมครับ ลองสิเอาลองลองอีกนิดนึงสิครับลอง ครับ นี่ราชันผมพูดงี้พอเข้าใจไหม
ก็ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับอาจารย์
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ตายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็น่าจะทุกคนนะครับ
ไม่เป็นไรอ่ะอย่างนั้นเพิ่ม ทำให้ดูก่อนทำให้ดูก่อนนะครับแต่แต่ต้องนึกตามไปด้วยนะครับเอาอย่างอ่า ตัวแปร n เนี่ย integer เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวแปรที่เรารับค่าจากผู้ใช้งานใช่ไหม n คือเห็นไหมกรอกพอกรอกเสร็จปุ๊บเอามาใส่ใน n เอาผมลืมแชร์หน้าจอขอโทษครับ ไม่เป็นไรเขียนโปรแกรมต้องอธิบายบ่อยๆครับ อ่าเห็นไหมตัวแปร n ของเราเนี่ย เป็นตัวแปรที่รับค่าจากผู้ใช้งานเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องกำหนดค่าเริ่มต้นมัน นะครับเพราะเมื่อกำหนดไปเท่าไหร่ มันก็ไม่จำอยู่ดีเพราะมันต้องไปรับค่าจากผู้ใช้งานนะครับเพราะนั้นเรากรอกเข้ามาปุ๊บตัวนี้คือ output นี่คือแสดงข้อความไม่เฉยนะไม่ใช่แสดง output อะไรนะแสดงข้อความว่ากรอกเลขนะให้ให้ผู้ใช้งานรู้นะว่ากรอกเลขนะครับแล้วก็เก็บไว้ใน n เห็นไหมครับ เก็บไว้ใน n แล้วก็มาเช็คซิว่า n มากกว่าศูนย์ป่ะ เช็คว่า n มากกว่าศูนย์ไหมถ้า n มันยังไม่มากกว่าศูนย์ก็กลับไปทำใหม่ก็คือกลับไปกรอกใหม่ถูกไหมก็วิ่งวนอยู่รอบเนี้ยรอบเนี้ย นะครับ เพราะนั้นนะครับเมื่อเสร็จไปหนึ่งรอบนะครับถ้าเป็นคนเราก็คิดได้อ๋อนี่มันรอบหนึ่งแล้วแต่คอมมันคิดไม่ได้ครับมันนึกไม่ได้คุณก็ต้องเอาตัวแปรขึ้นมาเพื่อ รับเพื่อเพิ่มค่าให้รู้ว่าอ๋อเนี่ยรอบที่หนึ่งแล้วนะ เนี่ยรอบที่สองแล้วนะนะครับอ่าเพราะนั้นผมเพิ่มตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มตัวแปรเป็น r นะครับ ตัวแปร r ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เป็น integer เหมือนกันผมก็ใช้คอมมานะครับ เป็นตัวแปร r นะครับ ตัวแปร r โอเค อ่า n กับ r เป็น integer ครับ n กับ r เป็น integer ไหม แต่ทีนี้ตัวแปร r เผอิญเป็นตัวแปรที่ process ไม่ได้รับค่าจากใครต้องกำหนดค่าเริ่มต้นให้มันครับอ่าผมก็ assign ใช่ไหม กำหนดค่าเริ่มต้นก่อนนะครับอ่า assign ให้มันอ่า assign r เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ ค่าเริ่มต้นเป็นอะไรศูนย์ใช่ไหมค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์ใช่ไหมครับให้มันเริ่มที่ศูนย์ก่อนนะครับกำหนดให้ r เป็นศูนย์ก่อน นะครับ นะครับ จากนั้นเมื่อทำเสร็จครบหนึ่งรอบเนี่ยเนี่ยนี่คือหนึ่งรอบ มานี่มานี่มานี่คือหนึ่งรอบ เข้าใจอยู่ใช่ไหมมานี่ มานี่ ปุ๊บเนี่ยหนึ่งรอบ ทำยังไงครับ ทำข้างในเพิ่มค่ามันใช่ไหม ถูกไหมครับเพิ่มค่า r ใช่ไหมเมื่อ input ปึ้งแสดงว่าเพิ่มค่า r ขึ้นมาหนึ่งนะครับแสดงว่าเมื่อ input เสร็จแล้วนะครับก็เพิ่มค่า r ขึ้นมาก็ assign อะไรครับ r เท่ากับอะไรครับ ก็คือตัวมันเองบวกหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหม r เท่ากับ r บวกหนึ่งถูกไหมครับ ใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาเช็ค พอกลับมาเช็คว่ามันยังไม่ ยังไม่ยังไม่ ยังมากกว่าศูนย์อยู่ก็กลับไปทำก็เอาก็ input เข้ามาอีกทีนึง ก็เพิ่มค่าขึ้นไปอีกหนึ่งครับเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ r เท่ากับ r บวกหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ากรอกศูนย์ จนกว่ากรอกศูนย์แสดงว่าเมื่อจบการทำงานนี้แสดงค่าอะไรออกมาครับ แสดงค่าตัวไหน r ใช่ไหมแสดงค่า r ออกมานะครับ r ผมก็ output ออกมา r output r ผมก็บอกว่าอะไรครับ คุณกรอกนะครับ กรอก เครื่องหมายบวกคือ and นะครับใช่ไหม ใช่ไหมเครื่องหมายบวกคือตัว and นะครับคุณกรอกแล้วก็แสดงอะไรครับตัว r ออกมาใช่ไหมแสดงตัว r ออกมา อ่าคุณกรอก r ครั้ง ใส่ครั้งเข้าไป คุณกรอก R ครั้งคุณกรอก R ครั้ง ครับ เป็นที่ฟอนต์นะครับ มีปัญหาถ้ามันไม่ error ก็ไม่มีปัญหา นะครับเห็นไหมก็แสดงค่า R ออกมาแสดงค่า R ออกมาเอาลองทดสอบดูนะครับ พอเข้าใจอยู่นะ นะครับ อ่ารันนะครับปึ๊บนะครับอ่าให้กรอกเข้าไป ครับกรอกเข้าไปผมก็กรอกเก้าเข้าไป ก็ไปทำรอบที่สอง กรอกห้าเข้าไป ครับกรอกศูนย์เข้าไปแสดงว่ามันต้องแสดงอะไรออกมา คุณกรอกสามครั้งใช่ไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถูกไหมก็กรอกสามครั้งกรอกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเห็นไหม ขยับนิดนึงโอเคเอามาอีกรอบหนึ่งครับ ใส่ห้าครับ ใส่ห้าครับใส่เก้าครับใส่เจ็ดครับใส่แปดครับ ใส่ศูนย์ครับแสดงว่ากี่ครั้งเนี่ย เห็นไหมครับหกครั้งเห็นไหมครับหกครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหมครับ พอได้ไหม ไม่ยากนะ ไม่ยากนะครับนิราชันเข้าใจยัง
ครับเข้าใจแล้วครับ
เออพอได้นะพอได้นะครับเป็นไงนุชนาถครับเป็นไงเอ่ย
ค่ะ
ยังยังงงงอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อืมเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างงงนานนะครับอย่างงงนานนะจักริดเป็นไงเอ่ยจักริดอยู่ไหมเนี่ย เนี่ยจักริดเป็นไงครับ
ก็พอได้ครับ
เออเออลองดูดีๆนะครับให้เรารู้ว่าตัวแปรแต่ละตัวทำงานอะไรแค่นั้นเอง นะครับตัวแปร n รับค่าตัวแปร r ไว้นับรอบเห็นไหมนับรอบว่าเราทำกี่รอบแล้วถูกไหมครับ ตัวแปร m นับค่าตัวแปร r ไว้นับรอบ ครับชัยยศที่ผมไม่ถามหรอกน่าจะได้อยู่แล้วใช่ไหม <coughs> คีตรักมาไหมเนี่ยวันนี้ หืม ใช่ไหมสมมติผลกรอกสิบ ครั้งที่หนึ่งกรอกสิบครั้งที่สองกรอกสิบครั้งที่สามเนี่ย อย่างนะครับผมกรอกสิบครั้งที่สี่มันมากกว่าสามสิบหยุดการทำงานหยุดการทำงาน เห็นไหมครับว่ามากกว่าสามสิบคือสามสิบก็ก็ยังได้อยู่ใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับมากกว่าสามสิบนะ เข้าใจโจทย์อยู่ใช่ไหมครับเข้าใจโจทย์นะนะครับกรอกเลขไปเรื่อยกดไปเรื่อยกดห้ากดเจ็ดกดสิบกดยี่สิบ นะครับกรอกไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้ที่คุณกดเนี่ยไอ้รวมๆกันเนี่ยกดรวมๆกันเนี่ยค่ามันมากกว่าสามสิบให้หยุดการทำงานครับ เอากี่นาทีดีสิบนาทีพอเนาะ ครับสิบนาทีนะครับประยุกต์ใช้นิดเดียวครับประยุกต์ใช้นิดเดียวนะครับอ่ะลองดูครับลองดูนะครับให้เวลาสิบนาทีนะครับ